โอ้โห ยามเช้าฮะ ดูฮะ ฝูงปลาแรดฮะเนี่ยตัวเล็กๆนะพากันมา เลาะริมคลอง รออาหารนะ เนี่ย ก็น่าจะเป็น เริ่มวัยหนุ่มสาวแล้วนะ ดูแล้วเพลินตาจริงฮะเหมือนเรามาดูในตู้กระจกของเรานะ ตู้กระจก ที่เลี้ยงปลาในแบบธรรมชาตินะ นี่ฮะตัวใหญ่ๆก็มีฮะ แต่ก็ยังไม่ค่อยกล้าโผล่เท่าไหร่ นี่ตัวใหญ่มากๆนะ คือพวกนี้ก็จะระแวงเรา ก็จะโผล่ขึ้นมานิดเดียวแล้วก็ หลบลงไป โอ้โหตรงนั้นชะโด โอ้โห เนี่ยโน่นชะโดมุมโน้น ยังมีให้เห็นอยู่ฮะตรงนี้ นี่ นี่ ก็เพลินดีฮะ ก็เหมือนดูในตู้กระจกจริงๆฮะ ดู ปลาเพลินๆนะตู้กระจกแบบธรรมชาตินะ ตู้ปลาแบบธรรมชาติว่างั้นเถอะ มีอะไรที่หลากหลายให้เราดูกันนะ โผล่ขึ้นมาแล้ว นะปลาแรดฮะตัวใหญ่ฮะนะ ไซส์โลกว่าขึ้นนะ แถมยังมี บรรยากาศริมคลองนะ ที่มี ตัวเงินตัวทองมาด้วยแม่ เนี่ยมัน ตู้ปลาใหญ่ในธรรมชาติจริงๆ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเลยก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ โอ้โห โผล่ขึ้นมาแล้วปลาแรด ตัวใหญ่ซะด้วยนะ ปลาชะโดขึ้นมาโผล่ แบบนี้ หัวขาวแวบเลย โอ้โหมาอีกตัว โผล่ตรงนี้